ลายขวาง ลายขวาง มาเด้อพี่น้องเอ้ย บัดตานี้ เก็บเห็ดหาเห็ดกับบ่าวหมูสาวน้อยคือเก่านั่นละ เบิ่งเห็ดดอกนี้
งามคัก
เอ้ย
แหลมแป๊ดเลย
ไอ้สิไปคิดว่ามันเป็นเดือน 11 พี่น้อง เห็ดเดือน 11 จังได๋มันสิมางามคักแท้ ออกปานเห็ดหน้าฝนมาโลด จุดนี้นี่สาวน้อยว่าแม่นได้ห้าดอกแล้วติครับ หกดอกแล้วติปีนี้
หม่องนี้มันออกหลายเด้ ปกติบ่ออกหลายแฮงปานนี้เด้ นี่ อันนี้สาวน้อยขุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้านี่แหละ ความงามเนาะพี่น้อง
เบิ่ง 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 เบิ่งกันเอาพี่น้อง เอ้ย มันบ่มีที่ติแล้วครับ จังซี่ จังได้งามคักงามแน่แต่เห็ด เห็ดเดือน 11 ว่าซั่นว่า งึดหลาย เบิ่งหน้าหมวก พี่น้องเอ้ย เอ้ย
แทงใหม่ๆ เนาะ
สุดยอดเลย
มันดอกแบบนี้หวานหวานเลยจ้ะพี่น้อง เอาไปแกง
ดอกที่สองแล้ว เดือน 11 เพิ่นว่า เฮ้ยเนาะ เห็ดยังออก
เห็ดออกเพราะว่าเมื่อหันฝนมาจ้ะพี่น้อง มาตกแบบว่าชุ่มฉ่ำเลยจ้ะ เบิ่ง เห็ดเพิ่นก็แทงขึ้นใหม่พี่น้อง เอ้ย เกิดใหม่ขาเพิ่น
จับดอกนี่
สาวน้อยก็ถ่วงตะขานี่แหละจ้ะพี่น้อง มึง
เบิ่ง เบิ่ง เห็ดดอกน้อยๆ แต่ว่าขานี่คุณภาพอีหลีพี่น้องเอ้ย เบิ่ง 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 เห็ดหน้าแล้ง หน้าลม หน้าหนาวนี่ เขาจะเบามากๆ เลยนะครับผม คันขายนี่ คนหานี่ แทบบ่อยากขายครับ มันได้หลายเกิน มันบ่หนักนำ อุ้ย สุดยอดพี่น้องเอ้ย เห็ดใหม่ครับ เห็ดใหม่ เกิดใหม่ แทงใหม่ สุดยอด